วันนี้เราจะมาคุยกันถึงปัญหาสุดคลาสสิกเลยนะครับ ที่ทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยเจ็บตัวกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใช่ครับ เรากำลังจะพูดถึงคำสาปของการติดดอยนั่นเอง เชื่อว่าหลายคนต้องเคยเจอประสบการณ์แบบนี้แน่ ๆ ครับ เป็นคำถามที่แบบจี้ใจดำสุดๆ เลยนะทำไมซื้อปุ๊บ มันลงปั๊บ แล้วพอเราขายทิ้งปุ๊บนะ โอ้โห มันพุ่งขึ้นไปเลย เออ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย คือมันมีสถิติตัวหนึ่งนะ ที่น่าตกใจมากๆเลย เขาบอกว่า แม้แต่ในกองทุนรวมของอเมริกาที่แบบผลงานดีมาตลอดทำกำไรสม่ำเสมอ แต่เชื่อไหมครับว่า นักลงทุนรายย่อยมากกว่า 90%ที่เข้าไปลงทุนในกองทุนพวกนี้นะ สุดท้ายขาดทุน เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงกัน และไอ้ความย้อนแย้งนี่แหละครับ ที่เขาเรียกกันว่าคำสาปของนักลงทุน คือมันน่าคิดนะทำไมคนส่วนใหญ่ถึงขาดทุนในตลาดที่ถ้ามองภาพรวมๆแล้วเนี่ยมันก็โตขึ้นเรื่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน คือข้อมูลมันฟ้องเลยครับ ชัดมากๆว่าผลตอบแทนของตัวกองทุนเองเนี่ย กับผลตอบแทนที่นักลงทุนจริง ๆ ได้รับโหมันไปกันคนละทางเลย เรียกได้ว่าสวนทางกันแบบสุดๆ แล้วไอ้สาเหตุของเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะ มันไม่ได้มาจากเรื่องเทคนิค กลไกตลาดที่ซับซ้อนอะไรเลย ไม่ใช่เลยครับ แต่มันมาจากสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากๆ ก็คือจิตใจของพวกเราเองนี่แหละ ธรรมชาติของคนเราเลยนะ คือพอเราเห็นหุ้นตัวไหน กองทุนไหนที่แบบโอ้โห ผลงานปีที่แล้วมันดีมากๆ ใจมันก็จะแบบอยากจะโดดเข้าไปซื้อตามทันทีเลย เพราะเรากลัวไงครับ กลัวว่าจะตกรถ หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า FOMO Fear of Missing Out นั่นแหละครับ แต่ทีนี้ในโลกการลงทุนมันมีหลักการหนึ่งที่สำคัญมากๆ เขาเรียกว่า Reversion to the mean หรือการย้อนกลับไปหาค่าเฉลี่ย พูดง่ายๆก็คือ อะไรที่ดีมากๆ หรือแย่มากๆ มันมักจะไม่เป็นแบบนั้นตลอดไปหรอกครับ ในที่สุดมันก็จะวิ่งกลับไปหาจุดกลางๆ ค่าเฉลี่ยของมันเอง ดังนั้นในการที่เราไปวิ่งไล่ซื้อตามตัวที่ทำผลงานดีที่สุดของปีที่แล้วเนี่ย มันเลยกลายเป็นว่าเรามักจะเข้าไปซื้อตอนที่มันใกล้จะหมดรอบพอดี คือเข้าไปตอนที่มันกำลังจะเริ่มทำผลงานได้ไม่ดี หรือกำลังจะวิ่งกลับไปหาค่าเฉลี่ยของมันนั่นเอง พูดง่าย ๆ คือเข้าตอนพีคพอดีเลย และพฤติกรรมแบบนี้นะครับ มันก็เลยนำไปสู่วงจรอุบาทที่แบบเห็นภาพชัดเจนเลย คือแห่กันเข้าไปซื้อตอนราคาสูงสุด ตอนที่ทุกคนกำลังพูดถึงกระแสกำลังมาเต็มที่ แล้วสุดท้ายเป็นไงครับ ก็ต้องไปยอมขายทิ้งตอนราคาต่ำสุด ตอนที่ทุกคนกำลังกลัวกำลังแพนิคกัน มันก็วนอยู่อย่างนี้แหละครับ โอเค แล้วเราจะออกจากวงจรนี้ได้ยังไง คำตอบก็คือ เราต้องปรับวิธีคิดกันใหม่หมดเลย ต้องเปลี่ยน mindset ครั้งใหญ่ จากเป้าหมายแบบมือใหม่ ให้กลายเป็นเป้าหมายแบบมืออาชีพ คือคนที่เป็นมือใหม่เนี่ย เป้าหมายคือทำยังไงให้ได้กำไรเยอะที่สุด เร็วที่สุด แต่สำหรับมืออาชีพแล้ว เป้าหมายอันดับแรกของเขาไม่ใช่การทำกำไรสูงสุดนะครับ ไม่ใช่การตีโฮมรันทุกครั้ง แต่คือทำยังไงก็ได้ ให้อยู่รอดในตลาดให้ได้นานที่สุด เพราะเขารู้ว่าถ้าอยู่รอดได้ เดี๋ยวชัยชนะมันจะมาเองในระยะยาว มันเหมือนกับนักล่ามือใหม่ที่ยังไร้ประสบการณ์นะครับ เห็นอะไรขยับก็จะวิ่งไล่ตามไปหมด สุดท้ายก็เหนื่อยหมดแรงไปเอง ในขณะที่นักล่าที่เป็นมืออาชีพ เขาจะนิ่ง จะรอคอยอย่างอดทน เพื่อรอจังหวะที่ดีที่สุด ชัวร์ที่สุด และมีความเสี่ยงต่ำที่สุดเท่านั้น เขาถึงจะลงมือ เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของมืออาชีพเนี่ยไม่ใช่การไม่เคยพลาด ไม่มีใครไม่เคยพลาดหรอกครับ แต่คือการออกแบบเกมของตัวเอง ให้แน่ใจว่าเวลาที่พลาดขึ้นมา ซึ่งมันต้องมีอยู่แล้ว ความเสียหายที่เกิดขึ้น มันต้องน้อยที่สุด ต้องไม่หนักหนาถึงขนาดที่ทำให้เราต้องล้มเลิกหรือออกจากตลาดไปเลย แล้วไอ้ mindset แบบมืออาชีพทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะ จริง ๆ แล้วมันสามารถสรุปได้ด้วยคำถามง่าย ๆ แต่ทรงพลังมากๆ แค่คำถามเดียวเลย ที่เราต้องถามตัวเอง ย้ำนะครับ ต้องถามทุกครั้งก่อนตัดสินใจลงทุน คำถามนั้นก็คือ ถ้าสิ่งที่เราคิดมันผิด เราจะขาดทุนได้มากที่สุดเท่าไหร่ แค่เราถามคำถามนี้กับตัวเองอย่างจริงจังนะ มันจะบังคับให้เราเปลี่ยนโฟกัสทันที จากที่เคยมองแต่ว่า โอ้โห จะได้กำไรเท่าไหร่ ไปเป็นการมองว่า แล้วถ้ามันไม่เป็นอย่างที่คิดล่ะ เราจะเจ็บแค่ไหน คือเราจะเริ่มคิดถึงการจัดการความเสี่ยงก่อนเลย แล้วจะตอบคำถามนั้นยังไงให้เป็นระบบ มันมี 4 ขั้นตอนง่าย ๆ เลยครับ ลองทำตามดูนะ 1. ตั้งสมมติฐานก่อน ทำไมเราถึงจะซื้อตัวนี้ เราคาดหวังอะไร 2. หาจุดยอมแพ้ คือจุดที่บอกว่า โอเค เราคิดผิดแล้ว 3. คำนวณความเสียหายเลยครับ ว่าจากจุดที่เราซื้อถึงจุดยอมแพ้เนี่ย มันคิดเป็นเงินกี่บาท และสุดท้ายขั้นตอนที่ 4 ค่อยมากำหนดว่าเราจะลงเงินกับดีลนี้เท่าไหร่ ให้มันเหมาะสมกับความเสี่ยงที่เราคำนวณไว้ อ่ะ มาดูตัวอย่างกันให้เห็นภาพชัดๆ เลย สมมุตินะครับ เราตั้งกฎเหล็กกับตัวเองไว้เลยว่า ในการเทรดแต่ละครั้งเนี่ย เราจะเสี่ยงขาดทุนได้ไม่เกิน 1%ของพอร์ตทั้งหมด แล้วพอเราประเมินการเทรดครั้งเนี้ย พบว่าถ้าเราคิดผิด เรามีโอกาสขาดทุน 25%ของเงินที่ลงไป ทีนี้จะคำนวณยังไง ง่ายๆเลยครับ ก็เอาความเสี่ยงสูงสุดของพอร์ตที่เรายอมรับได้คือ 1%มาหารด้วยความเสี่ยงของเทรดนี้คือ 25%ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 4%นั่นแปลว่าเราควรจะลงทุนในหุ้นตัวเนี้ยไม่เกิน 4%ของเงินทั้งหมดในพอร์ต เห็นไหมครับ วิธีนี้มันจะช่วยคุมความเสียหายได้ ต่อให้เราเทรดผิดทาง เราก็จะเสียแค่ 1%ของพอร์ต ไม่เจ็บหนัก พอเราเริ่มทำแบบนี้ได้นะครับ มุมมองการลงทุนของเรามันจะเปลี่ยนไปเลย จากที่เคยมองหาแต่แจ็คพอตระยะสั้นๆ ก็จะกลายเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับพอร์ตของเราในระยะยาว มันมีคำพูดคลาสสิกของนักลงทุนระดับตำนานเขากล่าวไว้นะครับว่า ดูแลการขาดทุนของคุณให้ดี แล้วเดี๋ยวกำไรมันจะดูแลตัวมันเอง โอ้โห คมมาก มันสรุปทุกอย่างไว้ในประโยคเดียวเลย คือถ้าเราจัดการความเสี่ยงขาลงได้ เดี๋ยวขาขึ้น หรือกำไรเนี่ยมันจะมาเองครับ เพราะสุดท้ายแล้ว หนทางที่แท้จริงที่จะทำให้พอร์ตเราเติบโตเนี่ย มันไม่ใช่การพยายามทายอนาคตให้ถูกทุกครั้ง ไม่มีใครทำได้หรอกครับ แต่มันคือการอยู่รอด การเอาตัวรอดในตลาดให้ได้นานที่สุด เพื่อเปิดโอกาสให้พลังของผลตอบแทนแบบทบต้น มันได้ทำงานของมันอย่างเต็มที่ ซึ่งสิ่งนี้แหละครับ คือเวทมนต์ที่แท้จริงของการลงทุนระยะยาว เพราะฉะนั้น เป้าหมายที่แท้จริงของการลงทุน คือการทำนายอนาคต หรือการอยู่รอด ลองเอาไปคิดดูนะครับ เพราะแค่เราเปลี่ยนคำถามสำคัญในใจ จากเราจะได้กำไรเท่าไหร่ ไปเป็น ถ้าผิดทางเราจะเสียได้มากที่สุดเท่าไหร่ แค่นี้ละครับ คือกุญแจดอกสำคัญที่สุด ที่จะช่วยให้เราทำลายคำสาปติดดอย และเริ่มต้นเส้นทางการลงทุนแบบมืออาชีพอย่างแท้จริง